สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของจันกับการเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายรักหนึ่งนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีได้รับรางวัลจากบริษัทพิมรี่พายเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave
เรียกได้ว่าเป็นกระแสดราม่าไม่หยุดจริงๆค่ะสำหรับเรื่องราวของกล่องสุ่ม 10,000 ของแม่ค้าออนไลน์แห่งยุคพิมรี่พายขายทุกอย่างที่หลังจากเจ้าตัวขายกล่องสุ่มเครื่องสำอางกล่องละแสน 10 นาทีฟาดไป100 ล้านแถมหลายๆกล่องก็ยังจัดหนักจัดเต็มทั้งรถยนต์ iPhone ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องขอกล่องสุ่มราคาถูกลงบ้างงานนี้แม่ค้าสาวจัดให้กล่องสุ่มลักหนึ่งกล่องละ 10,000 บาท 10 นาทีฟาดไปหมื่นกล่องไปเลยจ้า แต่ปรากฏว่ากล่องสุ่มรอบนี้มีทั้งคนสมหวังและผิดหวังค่ะ คนที่สมหวังก็ได้ของแบบจัดเต็มไปเลยสิคะ ทั้งเงินสดเป็นหมื่น น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาแพง น้ำตบไซส์ใหญ่ มือถือ ทองคำ บางคนก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็มีนะคะ เรียกได้ว่ากล่องสุ่ม 10,000 ได้ของไปหลายหมื่น คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม ทั้งดาราสาวจั๊กจั่นหรือเจ๊จงหมูทอดก็ถูกใจกล่องสุ่มไปตามๆกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสาวจั๊กจั่นอคัมสิริรีวิวกล่องสุ่มลักหนึ่งกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของจันกับการเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายรักหนึ่งนะคะ พอดีไป F มากับเขาได้เหมือนกัน มาดูกันดีกว่าค่ะว่าประสบการณ์กล่องสุ่มครั้งแรกของจันจะเป็นยังไง มาดูเลย คือคนอื่นเขาได้กันหลายกล่องใช่ไหมคะ แต่ดิฉันได้หนึ่งกล่องถ้วนค่ะ กล่องสุ่มรักหนึ่งมาแล้วเพื่อน ถ้าเพื่อนรักสั่งสินค้าอย่างอื่นด้วยจะตามมาทีหลังนะคะ กระติกน้ำ อยากให้ อันนี้หนักๆอะอันเล็กอะของฉันดูน้อยจังเลยอะเอาไหนก่อน
ไปก่อนเลยกล่องใหญ่
กำลังใจเยอะมากเลยนะคะ อุ๊ย
อ่า
มามองเด้อะ
โอเค
หมดแล้ว อันนี้คืออะไรอะ
อุ้ย ในกระเป๋าในกระเป๋าในแกะเลยค่ะแกะเลยแกะเลย
เซ็ตOrigin Ordinary
อ้า เออ
คิว
เป็น travel set
โอ้ เออ
มีน้ำหนักอยู่นะ
ทอง
เฮ้ยอัน
อะไรอ่ะ
มา
โทรศัพท์
แต่ ฉันมั่นใจว่าฉันจะได้อีกเพราะว่าเมื่อวันก่อนมี SMS มา ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีได้รับรางวัลจากบริษัทพิมรี่พายเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave หรืออันนี้เปล่าที่เขาบอกว่าสินค้าอย่างอื่นจะตามมาทีหลังนะจ๊ะสำหรับกล่องสุ่มรักหนึ่ง 10,000 บาทของจันนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็เป็นประสบการณ์กล่องสุ่มครั้งแรกสำหรับจันที่ดีมากๆเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ขึ้นชื่อว่ากล่องสุ่มก็ต้องมีคนได้ดี ก็ต้องมีคนผิดหวัง เป็นเรื่องธรรมดา แต่งานนี้ลูกค้ากล่องสุ่มบางคนได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ว่าของที่แม่ค้าจัดให้ในกล่องมันก็แปลกๆอยู่นะ ไม่ได้รางวัลใหญ่ไม่เป็นไรเข้าใจได้ แต่ได้เครื่องสำอางตลาดนัดแทบยกกล่อง ทั้งลิป ทั้งที่เขียนคิ้ว อายไลเนอร์ น้ำหอมอาหรับขวดละ 100 บาท เรียกได้ว่าสั่งไปครั้งเดียวแทบเปิดแผงตลาดนัดได้เลยค่ะ งานนี้เจ้าตัวบอกว่าพิมรี่พายไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเธอก็ไม่ได้บอกว่าจะใส่อะไรลงไปข้างใน แต่ผิดที่ตัวเองที่อาจจะคาดหวังมากเกินไป จริงๆก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่ของเคาน์เตอร์แบรนด์สัก 3-4 ชิ้น ให้พอกับเงินหมื่น งานนี้ถึงเจ้าตัวจะเสียใจแค่ไหน แต่ถามว่าหยุด F ไหม ก็ไม่จ้า และด้วยความที่ลูกค้าหลายคนที่ประสบชะตากรรมคล้ายๆกัน ของในกล่องสุ่มจำนวนมากกลายเป็นเครื่องสำอางราคาย่อมเยา จากที่ได้ลุ้นก็กลายเป็นความผิดหวังเล็กๆ เลยมีคนไปตั้ง Open Chat พูดถึงปัญหาที่พบกับกล่องสุ่ม ทีมงานของแม่ค้าพิมรี่พายก็ได้ออกมาบอกว่า จริงๆ แล้วลูกค้าต้องได้รับของถูกและของแพงสลับกัน แต่ทีมงานแพ็คของผิดทำให้คนที่ได้ของถูกก็จะได้แต่ของถูก คนที่ได้ของแพงก็จะได้แต่ของแพงไปเลย จนกลายเป็นดราม่าในขณะนี้นั่นเอง โดยตอนนี้เริ่มเปิดให้คนที่ได้น้ำหอมอาหรับเยอะๆ แล้วอยากคืนสินค้าติดต่อทางบริษัทได้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าดราม่ากล่องสุ่มรักหนึ่งจะจบอย่างไร พิมรี่พายจะทำให้ลูกค้าทุกคนแฮปปี้ได้หรือไม่ ดราม่าเรื่องใหม่จะมาอีกทีตอนไหน คงได้ติดตามกันยาวๆแน่นอนค่ะ